ห้า วิธีดึงสายตาคนบนออนไลน์ค่ะ หนึ่ง พาดหัวของคุณต้องโดนค่ะ ต้องล่อนิ้วให้คนเข้ามาอ่านข้างในค่ะ เหมือนเวลาที่คุณไปร้านหนังสือ คุณเห็นปกหนังสือ คุณอยากอ่านคอนเทนต์ด้านใน เวลาที่คุณไปแผงหนังสือพิมพ์ คุณเห็นพาดหัว คุณอยากจะอ่านเนื้อหาข้างในว่ามันมีอะไร สอง ค่ะ คอนเทนต์ของคุณต้องดีค่ะ ตอนนี้บนโลกโซเชียล ข้อมูลข่าวสารเยอะมากค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำเนื้อหาได้ยืดเยื้อ ทำเนื้อหาไม่กระชับ ไม่สั้น และไม่ได้แก้ไขปัญหาให้ผู้คนค่ะ คุณจะไม่ได้รับความสนใจค่ะ และดึงสายตาคนไม่ได้ค่ะ สาม ค่ะ ภาพของคุณต้องชัดค่ะ ภาพชัดจะช่วยดึงดูดสายตาคนให้กดเข้ามาดูค่ะ สี่ ค่ะ เสียงของคุณต้องชัด ในคลิปไม่ว่าจะในไลฟ์ ให้คุณใช้ขาตั้งกล้องและไมค์ทุกครั้งค่ะ ไมค์จะช่วยทำให้เสียงรบกวนรอบข้างน้อยลงค่ะ และเสียงของคุณจะชัดมากขึ้นค่ะ ห้า ค่ะ ทักษะการพูด สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ เพราะทักษะการพูดทำให้คุณดึงดูดคนได้ตั้งแต่ต้นไลฟ์จนจบไลฟ์หรือว่าต้นคลิปจนจบคลิปค่ะ เพราะฉะนั้นทักษะการพูดสำคัญมากค่ะสำหรับการดึงดูดคนบนออนไลน์ค่ะ ทักษะเท่ากับฝึกฝนได้ เพราะฉะนั้นคุณฝึกได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ